ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วไม่จำเป็น นะครับไม่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์มือถือก็ขอให้ปิดนะครับเพราะว่าสัญญาณจะเป็นสัญญาณต่างประเทศนะครับ นะครับเดี๋ยวคิดว่าเมียโทรมาไม่รับก็ได้กลับไปค่าโทรศัพท์พันนะครับ
แพงค่ะโทรศัพท์แพง
นะครับ ก็เรื่องการสื่อสารนะครับแต่ถ้าท่านเปิดลูกวิ่งมาหรือว่าขอ นะครับเช็คความเรียบร้อยนะครับเพราะว่า เราเป็นการปั่น ร่วมกันระหว่างสองประเทศนะครับเดี๋ยวจะมีนักปั่นจากกัมพูชานะครับ ประมาณสามร้อย ชีวิตนะครับมารับเราที่หน้าด่านช่องจอนะครับหน้าด่าน อามาแชล เอพีถามนิดนึงว่า เขาพร้อมอย่าง เอาเข้าแถวเลย
ขออนุญาตท่าน
นะครับ
เอ่อช่างภาพช่างภาพที่จะขึ้นรถสามคันเนี่ยนะครับ
ช่าง
ช้ำมากี่หน กัน อยากรู้ไหม ว่ารักเธอเท่าใด
ถือว่าเป็นเกียรติแรกของพวกเราชาว
ลมหายใจ ได้เพียงเท่านั้น
อย่างยิ่งนะครับที่มีขอต้อนรับนะครับสำหรับ
จะไม่รักคนอย่างฉัน ก็ไม่สำคัญ ยังไงฉันก็รักเธอ แต่ขออย่างเดียวอย่าถามว่าเคยรักใคร เพราะจากนี้ไป จะมีแต่เธอเสมอ โปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันพร่ำบอกเธอ ว่ารักเธอ ว่ารักเธอ จริงๆมองลึกลงไปที่ตา ฉัน ข้างในนั้นมี เพียงเธอ
นะครับโอกาสนี้นะครับขอเชิญ
อยากรู้ไหม ว่ารักเธอเท่าใด
พ่อดูแล
รักจนหมด ลมหายใจ ได้เพียงเท่านั้น แต่ถ้าเธอ จะไม่รักคนอย่างฉัน ก็ไม่สำคัญ ยังไงฉันก็รักเธอ แต่ขออย่างเดียวอย่าถามว่าเคยรักใคร เพราะจากนี้ไป จะมีแต่เธอเสมอ โปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันพร่ำบอกเธอ ว่ารักเธอ ว่ารักเธอ จริงๆโปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันพร่ำบอกเธอ
ฉันจะเล่าด้วยความภาคภูมิใจ
ว่ารักเธอ
ว่าฉันโชคดีแค่ไหน
ว่ารักเธอ
เกิดมา
จริง
ในรัชกาลที่เก้า
ๆ มองลึกลงไป ที่ตา ฉัน ข้างในนั้นมี เพียงเธอ ฉัน รักเธอคนเดียว รักจนหมดใจที่มี ไม่มีปิดบัง อย่ามาถาม ว่าเคยรักมากี่ครั้ง ว่าเคยผิดหวังเจ็บช้ำมากี่หนกัน อยากรู้ไหม ว่ารักเธอเท่าใด รักจนหมด ลมหายใจ ได้เพียงเท่านั้น แต่ถ้าเธอ จะไม่รักคนอย่างฉัน ก็ไม่สำคัญ ยังไงฉันก็รักเธอ แต่ขออย่างเดียวอย่าถามว่าเคยรักใคร เพราะจากนี้ไป จะมีแต่เธอเสมอ โปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันพร่ำบอกเธอ ว่ารักเธอ ว่ารักเธอจริงๆมองลึกลงไป ที่ตา ฉัน ข้างในนั้นมี เพียงเธอ อยากรู้ไหม ว่ารักเธอเท่าใด รักจะหมด ลงให้ใจ ได้เพียงเท่านั้น แต่ถ้าเธอ จะไม่รักคนอย่างฉัน ก็ไม่สำคัญ ยังไงฉันก็รักเธอ แต่ขออย่างเดียวอย่าถามว่าเคยรักใคร เพราะจากนี้ไป จะมีแต่เธอเสมอ โปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันพร่ำบอกกับเธอ ว่ารักเธอ ว่ารักเธอ จริงๆโปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันพร่ำบอกกับเธอ ว่ารักเธอ ว่ารักเธอ จริงๆ
ถึงฝั่งไทยแล้วครับ โดยปลอดภัยสวัสดิภาพ ปลอดภัยโดยสวัสดิภาพครับฝั่งไทย